ที่ว่าคนในครอบครัวเป็นมือที่สามน่ากลัวกว่ามือที่สามจริงๆ เพราะคนในครอบครัวต้องอยู่กันไปตลอดชีวิตใช่ไหมคะไอ้นั้นก็ส่วนหนึ่งนะ แต่สมมติว่าคุณไปมีปัญหากับแม่ของสามีหนึ่งแม่ของสามีกับสามีเขาผ่านอะไรกันมาเยอะ เขาสู้กันมาเยอะ แล้วคุณไปมีปัญหากับเขาอ่ะเขาจะเลือกแม่เขาเสมอนะเพราะอย่าไปมีปัญหา เพราะว่าคนเป็นแม่เนี่ยเขาทำได้ทุกอย่างเพื่อลูกเขา ผู้ชายคนนั้นอาจจะเคยป่วยจนเกือบตุย อาจจะเห็นภาพ moment ที่ไม่มีจะกินแล้วแม่เอาเงินทุกอย่างให้เขา มันเหมือนกับเขาเห็นเขาเชื่ออย่างสนิทใจว่าผู้หญิงคนนี้หวังดีกับเขา แต่ในขณะเดียวกันพอไปแต่งงานอ่ะเขาก็ไม่ได้ชอบลูกสะใภ้เท่าไหร่ที่มาแย่งความรักไป เพราะฉะนั้นเขาก็จะเล่นบทเขาเรียกว่าเหมือนนางมารร้ายอ่ะพยายามทำให้สามีเนี่ยเห็นด้านลบของลูกสะใภ้ซึ่งอันนี้เป็นธรรมชาติเลยเนาะบางทีเขาจะใช้พวก dark feminine กับเรา เพราะว่าเขาผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะเนาะแล้วพวกนี้ feminine มันจะเป็นเลเวลบนๆแล้วนะเป็น feminine level 2ถึง3นะโดยเฉพาะผู้หญิงที่เคยสร้างครอบครัวจนสำเร็จนะผลักดันสามีจนรวยเป็นร้อยล้านพันล้าน แล้วสามีเสียไปแล้วเขากำลังจะผลักดันลูก พวกนี้เขาอาจจะเป็น dark feminine แบบเลเวล3นะแล้วถ้าภรรยาเนี่ยไม่เคยมีครอบครัว ไม่เคยเข้าใจเรื่องพวกนี้มีปมอะไรต่างๆ มีปมกับผู้หญิงด้วยกัน ก็จะออกด้านมืดมาให้สามีเห็น แล้วพอทะเลาะกันถึงจุดท้ายก็จะอยู่ไม่ได้ถามว่าเขารักสามีไหมเขารักมาก เพราะนั่นคือลูกเขา แต่นึกภาพว่าเขาไม่ได้มองว่าเราคือลูกสาวเนาะแต่เขามองว่าคู่แข่ง นางพญาในหนึ่งรังมีแค่ได้ตัวเดียวนะ เพราะนั้นถ้าเกิดคุณไปอยู่กับคนแบบนี้คุณต้องทำตัวเป็นผึ้งงาน คุณจะมาแข่งเป็นนางพญาไม่ได้เลย ทางเดียวคือคุณต้องค่อยๆตะล่อมสามีให้ออกมาทำรังของตัวเอง ถึงจะไม่มีปัญหาระยะยาว